โอเคค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับโมจิเหมือนเดิมวันนี้ก็จะมาจัดอันดับสกินของ Liliana ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าสกินไหนเนี่ยน่าซื้อแล้วก็น่าเล่นแล้วก็เอฟเฟกต์สกินไหนเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่สกินแรกกันเลยก็จะเป็นสกินระดับ heroic นั่นเอง
ไม่ต้องกลัว
นี่สกินนี้ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์นะ
ฉันไม่กัด
แต่โมจิชอบโมเดลสกินนี้นะ เพราะสวยนะ ดูดิ
みんな乗ってる？
และสกินนี้ก็เป็นสกินระดับ legend สีส้มนั่นเองนะทุกคน
拍手が聞こえないわよ。
สกินนี้ก็ถือว่าโอเคเลย และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ ultimate นะ
The world down here is so much more entertaining.
สำหรับสกินนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ และเอฟเฟกต์สวยงาม และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ miracle นั่นเอง
わあ、すべてが最高にいい感じ。ほんと、嬉しすぎる。
สกินนี้โมจิก็ชอบมากๆนะสำหรับสกิน Miracle นั่นเองก็เป็นเจ้าหญิงสุดสวยของเรานะ และสกินต่อไปเป็น สกินที่ย้อมแมวมา
Don't you think the moon is delightful tonight?
จาก Ultimate นะก็จะเป็นสกิน Esteem นั่นเองนะเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนไปนิดเดียวนะสำหรับสกิน Esteem และสกินนี้เป็นสกินระดับ Limited สีส้มนะ
เอาสิ ทำให้ฉันสนุกหน่อย
นี่ก็จะเป็นจิ้งจอกรถแข่งและสกินต่อไปก็จะเป็นสกินระดับ
เอาสิ
Limited สีส้มเหมือนกันนี่
ทำให้ฉันสนุกหน่อย
ก็จะอยู่ในช่วงสงกรานต์หรือเปล่าสำหรับสกินนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ถือว่าสวยงามมากๆนะสำหรับสกินนี้ และสกินต่อไปก็เป็นสกินระดับ
สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเสมอไป
Limited สีเขียวนะ สำหรับสกินนี้ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์นะ แต่ถือว่าสวยงามมากๆ และสกินต่อไปสกินนี้เลยที่โมจิชอบมากๆนะ
Don't let my voice lead you astray.
สำหรับสกินเวฟโมจิก็ชอบมากๆนะ ใครที่ชื่นชอบสกินไหนบ้างก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ส่วนตัวโมจิชื่นชอบสกินนี้ที่สุดเลยนะ แล้วก็ชอบนำสกินนี้ไปเล่นด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวสกินกันนะทุกคน และสกินนี้เป็นสกินระดับ heroic นั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะ การโจมตีธรรมดาก็เหมือนเดิมเลยนะ ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์นะสำหรับสกินนี้ดูดิ เอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมเลย ก็จะประมาณนี้นะ นี่ แล้วสกินนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย และสกินนี้ก็เป็นสกินระดับ legend นะทุกคน นี่สำหรับสกินนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอฟเฟกต์การโจมตีธรรมดาก็จะเป็นสีชมพูปะปนกับสีม่วงนะ
みんなの期待には背けないわ。
และเอฟเฟกต์สกิลก็จะประมาณนี้นะ แต่สกินนี้ก็ถือว่าโอเคสวยงามอยู่นะ นี่จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปดาวด้วย นี่ก็ถือว่าโอเคสวยงามอยู่ และสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนะ นี่เลย และสกินนี้ก็เป็นสกินระดับ Ultimate นั่นเอง โมจิว่าโมเดลสกินนี้ก็ถือว่าสวยงามนะ และเอฟเฟกต์ก็นี่จะเป็นสีชมพูมีสีดำนิดหน่อยนะ แต่รู้สึกว่าไม่อลังการมาก แต่ยังน่าเล่นอยู่นะสำหรับสกินนี้ดูดิ นี่ แต่โมจิชอบตอนมันขวัญมากเลยนะ มีเอฟเฟกต์สีดำออกมาด้วย นี่และสกินนี้ก็มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วย ดูดิ สวยงามเลยก็จะประมาณนี้นะทุกคน ใครที่ชื่นชอบสกินนี้ก็อย่าลืมบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับสกินนี้ก็จะเป็นสกินระดับ Miracle นั่นเองนะ ใครที่ชื่นชอบสกินนี้เหมือนโมจิบ้างนะ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงามอลังการมากๆเลยสำหรับสกินนี้นะ ดูดิ นี่ก็สกิลที่ 2 จะมีปลาคาร์ฟลอยออกมาด้วยหรือปลาทองไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตอนแปลงร่างเนี่ยรู้สึกว่า โมเดลจะสวยมากๆเลยนะ เพราะเป็นสีชมพูปะปนกับสีส้มนะ และเอฟเฟกต์วาร์ปเนี่ยก็จะเป็นการนั่งดูพลุนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่ชื่นชอบสกินนี้ก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนสำหรับสกินนี้ก็เป็นสกินที่ย้อมแมวมาจาก Ultimate นะทุกคน เป็นสกิน SC นั่นเองนะ โมเดลก็จะเป็นชุดสีเหลืองทอง และเอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีเหลืองปะปนมานิดหน่อยประมาณนี้นะ เอฟเฟกต์ถือว่าโอเคสวยงามอยู่สำหรับสกินนี้นะทุกคน ดูดิ นี่ แต่ไม่อลังการมากแต่ถือว่าน่าเล่นอยู่สำหรับสกินนี้นะ ใครที่มีสกินนี้ก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ นี่เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปก็จะเหมือนกับสกินของ Ultimate เลยนะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย และสกินนี้เป็นสกินระดับ limited นะ ก็จะเป็นจิ้งจอกในร่างรถแข่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่แหละนะ แต่รู้สึกว่าสกิลแรกของเขาเนี่ยจะวงกว้างขึ้นหรือเปล่านะทุกคนดูดิ และเอฟเฟกต์สกินนี้ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนเวลาแปลงร่างเนี่ยรู้สึกว่าหางของจิ้งจอกเนี่ยจะเป็นลูกบาศก์แล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะเป็นเหมือนถ้วยรางวัลนะ ถือว่าสวยงามมากๆ และสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนะทุกคน และสกินนี้ก็เป็นสกินระดับ limited เหมือนกันนะ โมจิชอบโมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินนี้ด้วยนะ ดูดิ เหมือนอยู่ในทะเลจริงๆนะ นี่ไปพักร้อนอะไรประมาณนี้นะ นี่เลย ถือว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับสกินนี้นะ ดูดิ ใครที่ชื่นชอบสกินนี้บ้างก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ส่วนเวลาแปลงร่างเนี่ย นี่ ก็จะเป็นโมเดลออกประมาณสีเขียวมิ้นท์หน่อยนะ นี่ และ skin นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วยนะ แต่ถือว่าสวยงามมากๆเลย โอเคค่ะสำหรับ skin นี้ก็เป็น skin ระดับ limited เหมือนกันนะ นี่แต่ skin นี้ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่า นี่นะ ก็ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์สำหรับ skin นี้นะ ดูดิเหมือนกับต้นฉบับเป๊ะเลย ก็จะประมาณนี้และ skin นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้เป็น skin ที่โมจิชอบมากๆนะ ก็จะเป็น skin เวฟนั่นเองนะ และโมจิเปลี่ยนชุดให้กับ skin นี้ก็จะเป็นชุดสีขาวนั่นเองนะ นี่เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะโมจิว่าเอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็อลังการด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบ skin นี้เหมือนโมจิบ้างก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ และใครที่เป็น main ของ Liliana ก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ นี่เอฟเฟกต์ก็จะสวยงามประมาณนี้เลย นี่และชอบตอนท่าขวัญของ skin นี้มากๆเลยนะ และเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปก็จะประมาณนี้นะนี่ และก็กระโดดเข้าไปในภาพปิ้ง และเกมนี้โมจิก็เอา Liliana มาเล่นนั่นเองนะ ก็จะเป็น mage กลางนะ และ support ของเราก็จะเป็นตัวตึงมาเกงก้านั่นเองนะ ไม่รู้ว่าช็อตนี้ก็เรียบร้อย โมจิก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะ ถือว่าสนุกมากๆนะสำหรับ Liliana สำหรับช็อตนี้ก็น่าจะได้ โอ้โหตายคู่เลยนะสำหรับฟาร์มตรงข้ามคือบัตเตอร์ไฟนั่นเองนะ และฟาร์มของเรานั่นก็คือคิวเลนนั่นเองนะทุกคนช็อตนี้น่าจะได้ป้อมเขาเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ โอ้โห และแท้งตรงข้ามมานะ นี่ตัวนี้นี่แหละ เขาอ่านว่าซิกเนียลหรือเอ็กเนียลไม่แน่ใจนะ โดน ulti เราตายไปที่เรียบร้อยนะ เวลาโดนมันกระโดดใส่ทีไรนะ โมจิรู้สึกว่าเหมือนเรากระเด็นออกนอกเกมไปเลยนะ และช็อตนี้เขาน่าจะมารวมกลางนะ โอ้โห นี่ไงโมจิบอกแล้วมันกระโดดแป๊บเดียว โอ้โห เหมือนกระเด็นออกนอกเกมเลย แต่ off ทีมเรานั่นก็คือล็อกซี่นะ ก็จับมา แล้วทีมเราก็ฆ่า นี่แหละ ชอบมากๆเลย ถ้าเป็น support น่าจะดีนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องสกิดทีม นี่ไง โอ้โห เบื่อมันมากนะ เวลามันโดดใส่แต่ละครั้ง โอ้โห ตายแน่ๆ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนละกันนะ และตอนนี้โมจิก็ได้ฆ่ามันที่ 3 ตัวกับตาย 2 ตัว แล้วก็ assist 5 ตัวนะทุกคน ก็ถือว่าสนุกมากๆสำหรับได้เล่น Liliana นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ และช็อตนี้ตามฆ่า off ทีมตรงข้ามนั่นก็คือไอรีนั่นเองนะ แต่รู้สึกว่าป่าเขาอยากบวกนะ นี่ขวัญโอ้โห support ของเรานั่นก็คือมาเกงก้านะ ก็เป็นตัวตึงในเกมนี้นะ ก็ถือว่า damage รุนแรงนะ และ mage ตรงข้ามนั่นก็คือวีล่านั่นเองนะสำหรับช็อตนี้วีล่าก็โดนคิวเลนฆ่าเป็นที่เรียบร้อย และโมจิน่าจะโดนไอรีตามฆ่านะ นี่เนี่ย skill ที่ 1 นี่ก็รอดมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวขอ warp กลับบ้านแป๊บนึงนะทุกคน ขอเสียงสำหรับ main Liliana บ้างนะ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็ชอบเล่น Liliana ก็สามารถบอกกันสำหรับช็อตนี้นะ โอ้โห โดนจับปุ๊บก็ ไม่น่าจะรอดนะ ถ้าเกิดมี skill ของเราเข้าไปช่วยก็ตายแน่นอนนะ และช็อตนี้น่าจะได้ป้อมเขาหรือเปล่านะ ดูดิ แท้งทีมเขารู้สึกว่า support ดีมากเลยนะ โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพยายามสะกิดเขาไปเรื่อยๆนะ นี่เล่น Liliana โมจิชอบ skill นี่ โอ้โห ไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้ โห เสีย flicker ไปเลยนะ ตอนนี้ก็น่าจะ warp กลับบ้านก่อนละกันนะ และช็อตนี้คิวเลนเราไปตายนั่นเองนะ เดี๋ยว นี่นะไวโอหลงมาจากไหนเนี่ย นี่ขวานนี่โดนจับก็ถือว่าตายเป็นที่เรียบร้อยเลย เพราะ skill เราก็ถือว่าแรงอยู่นะ ส่วนช็อตนี้ โอ้โห ดูแท้งทีมเขานี่ระเบิดใส่เจ็บมากเลยนะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าทีมเราจะตาย3เลยนะเนี่ย โห ไอริไม่ตายอีกนะเมื่อกี้ เดี๋ยวขอถอยก่อนละกันนะ นั่นไอริเลือดเหลือน้อยไม่กลับ โอ้โห ไม่โดนนะ โห ทีมเราตายไป3เลยนะ ดูดิ แท้งเขารู้สึกว่าจะอึดมากแล้วนะตอนนี้ ไม่น่าจะไหวแล้ว พยายามใช้ skill สกิดเขาไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้บอกคนดูนะ บอกโมจิเองนะทุกคน <laughs> นี่พอจับได้ก็ถือว่าตายเป็นที่เรียบร้อยเลย โอ้โห ตอนนี้ skill เราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าทีมตรงข้ามโดนล็อกซี่จับทีไรไม่รอดแน่นอนนะ และป้อมบนเขาแบบอยู่คงกระพันมากเลยนะ ไม่แตกสักทีนะ อีกนิดเดียวก็ไม่แตกนะ เดี๋ยวช็อตนี้ไวโอหลุดมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว โห เหลือครึ่งหลอด โอเค เราได้ป้อมบนนะ แต่ป้อมล่างเราน่าจะแลกกับป้อมบนนั่นเองนะ โอเค คิวเลน โอ้ นึกว่าจะ warp กลับไปดูป้อม โห ตายแน่ช็อตนี้โมจิ ไม่ตายนะ รอดมาเฉยเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ฆ่ามาที่5ตัวแล้วก็ตาย2 assist 11 แล้ว นี่ควันเรียบร้อยนะ สำหรับมิล่าก็ตายเป็นที่เรียบร้อย สำหรับช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะ สำหรับช็อตนี้น่าจะจบได้แล้วนะ เพราะทีมเขาก็ตาย5ตัว โอ้ย ตาย4ตัว เอามาจากไหน5ตัว ก็จะเหลือแท้งทีมตรงข้ามนั่นเองนะ ก็จะอึดพอสมควรนะ เดี๋ยวขอดัน creep ขึ้นไปนะ เพื่อจะได้ดันป้อมได้ โอเค ป้อมบนแตกเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่น่าจะได้ โอ้โห ตายหมดเลยนะ สำหรับทีมตรงข้าม ตอนนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะ นี่เลยต้องขอขอบคุณทีมเวิร์กทุกๆคนด้วย สำหรับตานี้ใครจะได้ MVP เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน สำหรับใครที่ขอคิวเลนมาเดี๋ยวคลิปหน้าโมจิจะทำให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็น Liliana ก่อนละกันนะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับ MVP ก็ได้แก่โมจินั่นเองนะ นี่ได้เหรียญเงิน mage แล้วก็ได้ MVP ด้วย ก็จะประมาณนี้สำหรับ Liliana นะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โมจิด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะคะ